I am worn, I am weary. Travel far, now retreating.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้เราก็มาเล่นนี่นะคะ พาลูกๆมาเล่นสกีตรงนี้นะคะ อักสตันนะคะ ที่นารีเคยชาร์จแบตเนาะเพื่อนๆจ๋า ชาร์จแบตเอ่อเทสลานะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนก็เป็นลานน้ำแข็งแบบนี้นะคะ ไม่มีหิมะโปะข้างบนนะคะ เป็นน้ำแข็งแบบใสแบบนี้นะคะ เพื่อนก็สวยนะคะ แต่ ตอนนี้รู้สึกว่าได้ยินเสียงน้ำแข็ง เอ่อ เอาจริงๆนี่คือกลัวนะนั่งแบบไม่ติดตูดนะคะเพื่อนเสียงน้ำแข็งที่แบบว่าเหมือน เหมือนละลายนะเพื่อนๆน่าเสียงดังนะคะ ได้ยินไหมเอ่ย นี่ นั่งไม่ไม่ไม่ค่อยติดตูดนะคะเพื่อน นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศสวยมากๆเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ มาลินมาแล้วนี่ เอาจริงๆนารีกลัวนะคะเพื่อนจ๋า เพราะว่ากลัวแบบ ละลายเอ้ย ละลายลงไปนะคะเพื่อน จริงๆนะคะเนี่ย โอเคค่ะเพื่อนๆนารีเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันแค่นี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะนั่งไม่ค่อยติดตูดนะคะ แต่แฟนเด็กเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ แต่เราก็กลัวนะคะเพื่อนสั่นๆด้วยนะคะเนี่ย เสียงเสียงเสียงนี่คือดังมากเลยนะคะเพื่อน เสียงเหมือนน้ำแข็งละลายนะคะ
I am worn, I am weary. Travel far, now retreating. I've longed for this place, longed for this place for so long. Now I lay me down, I lay me down, I belong. And I breathe in the air fresh from the blessed Midwest. I am held by the forest where I go for rest, and washed by the waters of Lake Michigan. And wherever I go, I will return again to my home, the blessed Midwest.
I am torn, I am bleeding. See many souls, many holy. Remember their faces, remember their face and hold on. Till we meet again, till we meet again, hold on. And I breathe in the air fresh from the blessed Midwest. I am held by the forest where I go for rest, and washed by the waters of Lake Michigan. And wherever I go, I will return again to my home.